เมืองแพร่สวรรค์ของล้านนาไทย ชื่อเวียงโกไซ แต่ครั้งโบราณการก่อน สวยเอ่ยงามแท้เมืองแพร่นคร สมดังเป็นเมืองอมรถิ่นสถานตำนานพระลอ เย็นช่ำด้วยสายน้ำยมไหลมา จากแนวเนินผา พืชพันธุ์ธัญญา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุ้มเจ้าหลวงจังหวัดแพร่
เอื้องดอยเจ้างามละออแขว่งช่อใบไว้เอ็นเล่นลม โกไซ
ครับสำหรับห้องนี้นะครับ
ราตรี
เป็นห้องพิริยปริทัศน์นะครับ ซึ่งในสมัยอดีตใช้เป็นห้องว่าราชการครับ
ชื่นเชยยอดชูผู้ชม
ขอเชิญทุกท่านเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ
หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งผสมเคล้าสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมีแคล้วคำหนึ่ง ด้วยความคิดถึงซาบซึ้งมิมีลืมได้
ค่ะสำหรับห้องนี้ก็นะคะ มีชื่อว่าห้องพิริยาภูมิศิลป์
เหมือนดังต้องมนเข้าดนฤทัย
ซึ่งในปัจจุบันนะคะทางคุ้มเจ้าหลวงจังหวัดแพร่
ฝังจำติดตรึงหัวใจ
ก็ได้เก็บหลักฐานมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น
เวียงโกไซ ฉันไม่เคย
ไว้ภายในห้องนี้ค่ะ
ครับ ห้องนี้นะครับมีชื่อว่าห้องพิริยทัศนา เป็นห้องที่แสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดแพร่ครับ
โกไซ ราตรีมีมนต์ขลัง คืนนั้นเราเคยนั่ง ชื่นเชยยอดชูคู่ชม หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งผสมเคล้าสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมีแคล้วคำหนึ่ง ด้วยความคิดถึง
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็มีชื่อว่าห้องพิริยะอาลัยค่ะ
ซาบซึ้งมีลืม
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ เป็นที่รวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์และพระประวัติของเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์
แม่เจ้าบัวถาและก็แม่เจ้าบัวไหลค่ะ
ค่ะ ห้องนี้นะคะชื่อห้องพิริยะสวัสดิพักษ์
ครับ ซึ่งเคยเป็นที่พักแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
ค่ะ ประทับแรมในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ
เมืองอมรถิ่นสถานตำนานพระลอ เย็นช่ำด้วยสายน้ำยมไหลมา จากแนวเนินผาพืชพันธุ์ธัญญาชูช่อ แสนเพลินสานซึ้งเพลงซึ้งเสียงสอ เอื้องดอยเจ้างามละออแกว่งช่อใบไว้เอ็นเล่นลม
ครับ ห้องนี้คือห้องนั่งเล่น ซึ่งเจ้าเมืองสมัยก่อนใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
คืนนั้นเราเคยนั่งชื่นเชยยอดชูคู่ชม หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งผสมเคล้าสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมีแคล้วคำหนึ่ง
ครับนี่คือคุกใต้ดินนะครับ มีไว้สำหรับ
ด้วยความคิดถึง
จำนักโทษนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสามห้องห้องซ้ายสุดและห้องขวาสุด
ซาบซึ้งมีลืมได้
มีไว้จำนักโทษสถานเบาส่วนห้องกลางนะครับมีไว้จำนักโทษสถานหนัก
เหมือนดังต้องมนเข้าตนหรือ ฝังจำติดตรึงหัวใจ
และตามความเชื่อนะครับ
เวียงโกสัยไม่
ก่อนจะเข้าไปในคุก ให้เดินถอยหลังเข้าคุก เพื่อเป็นการแก้เคล็ด เพื่อเป็นความเชื่อ เพื่อจะได้ไม่ถูกขังคุกจริงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตามผมเข้ามาเลยนะครับ
โอสายราตรีมีมนต์คลัง
นี่นะคะคือห้องซ้ายสุด
คืนนั้นเราเคยนั่ง
และนี่คือห้องขวาสุด
ค่ะ มีไว้สำหรับขังนักโทษสถานเบานะคะ
หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อย
ครับนี่คือห้องกลางนะครับมีไว้สำหรับขังนักโทษสถานหนักนะครับ
ปาน สายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมีแคล้วคำหนึ่ง ด้วยความคิดถึงซาบซึ้งมิมีลืมได้ เหมือนดังต้องมนเข้าดลหรือไทย ฝังจำติดตรึงหัวใจ เวียงโกไซฉันไม่เคยลืม